In the name of science!
When they fall, we rise.
Off the grid is the only secure way to go.
This is your champion.
I'll be leading the jump.
อืม
Wherever we go, I'm ready. I'll try and keep us under the radar.
ดูด้วยเนี่ยเฮ้ยจ้า
โอ้ย
Let's relocate here.
มีคนลงกับเราพี่ลงใกล้ๆกันลงใกล้ๆกัน
Shall we head this way?
สองตีลงกับเราระวัง
อืมหันละ
ยิงกันละเอาเลย เติร์ด
Yeah, got one of them here.
แล้วพี่ขอไปเอากระสุนลูกซอง
I see one of them. Be prepared.
First blood.
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โพชินกินะครับโห
Supply bin here.
มันเดี๋ยวพี่บินลงก่อนนะ
อะไรวะเพื่อน ไม่ แบ่งของให้สักชิ้นเลย
Putting an eye in the sky. The next ring is enemy right here.
Reloading. Killed an enemy.
Backing out of my drone.
ไอ้เพื่อน เข้าเพื่อนเข้า
I'm good to go.
เกาะแตกตัวหนึ่ง
Reload. Up and away, Newty.
Throwing grenade.
I'm using it.
Reloading. Enemy agent right here.
โอ้ยโหตาย
อ้าว สวย
And that was the last one.
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อย
อย่าเพิ่งชุบใจเย็นอย่าเพิ่งชุบใจเย็นมันมาเยอะ
Yeah, I put one down.
เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
Shields recharging.
โอเคชุบเพื่อนเลย
Full squad deleted.
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เราปล่อยเพื่อน โอเคไหมนะ
ขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อน
พี่ฮิวก่อนพี่ฮิวก่อน
Watch my back. Just telling this.
พี่อยากชุบเพื่อนด้วยวิธีเทคโนโลยีอ่ะ
Healing my wounds.
เฮ้ยใครบินโดน
โดนพี่โดนพี่โดนพี่
Devotion. I found an extended energy magazine. Level 3.
ตรงนู้นมี
Got one of them. Far. Signaling my drone back.
Scanning the area.
เอ้ยอันนี้แรงจริงเหรอ
เออ
พี่บอก23 มันแหละ
นี่แหละ
60 seconds before the ring closes.
ผมบอก 13 อ่ะ
빨리 가자.
เฮ้ย ไม่เป็นไรเราทำตามอันนี้ละคอนเซ็ปต์ละ
Is you
คือเราบวกละก็โอเคละเพียงแค่เราบวกเท่านั้นแหละ
Ring's far. 45 to go. Get ready to move.
New kill leader appointed.
Half the squads remain.
ผมมี R99 ทองไอ้ R301 ทองอ่ะ
Watch my pals. There's a new kill leader out there.
เอาดิใช่เลยไม่ใช่หรอกอาหารโซนหนึ่งอ่ะมันปืนลงปะลงข้างล่างไปตรงนั้นตรงนี้
Let's transfer to this spot.
ไฮโดโปรนิกผักไฮโดโปรนิกก่อนแล้วไฮโดโปรนิก
ไม่อยากได้ลูกซองมาสซีฟอะไรก็ได้
เดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นมาละ
Let's transfer to this spot.
ลงไปผมจะรอดไหมเนี่ย
รอดมั้งนะ
So not to be pernickety, dears, but the ring's on the move, and we're not yet inside it.
Let's move here.
อะไรอ่ะ
I see an enemy over there.
ฮะ
อ๋อยานระบบคลิกเดียว
ยาน ยานไมเมดเนต
Getting my eyes in the sky. Yeah, I found the next ring location. It's on your map. Backing out of my drone.
อยากได้วิง แมนอะ
I'm good to go. I'm recalling my drone.
พี่ก็ อยาก
Delivering care package.
Yeah, drop the care package.
Drop the care package เอาวงมาแล้วอ่ะ
คือมันไม่มีปืนลูกซองให้ผมเลยเหรอวะ Peacekeeper อะไรก็ได้
เฮ้ยอันนั้นรอจาก airdrop เท่านั้น อันนั้นเป็นปืนที่พี่อยากใช้ที่สุดละ
ผมไม่ได้แตะเลยอะ
ตอนเป็น ปืนธรรมดาไม่มีโอกาสได้ใช้
อืมพออยู่ใน AirDrop ปุ๊บอยากใช้
<laughs> เสียน แต่ R99 ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะที่ถูกนำออกมา เพราะเกมนี้ top ขึ้น เอาจริงนะพี่ตอนที่ R99 มาเข้า airdrop อะ มีคนหลายคนเลิกเล่นเกมนี้นะ เพราะแค่ปืนนี้เข้า airdrop อะ
ผมไปหา Mastiff หรือ EY8 ดีกว่า
อันนี้พี่ใช่อะไรโมแซม
นั่นแหละ
ถ้าเกิดถามว่าถามเรื่องมาสกับ E อะมีไหม
เฮ้ย
โอเคไหม
มีการปอแปะปอแปะกัน
ตรงนี้เลย
Let's relocate here.
โอ้โหทางเข้า มีแค่แพ็กเกจลงหน้าเรา เป็นของไลฟ์ไลน์ด้วย
เผื่อมี Peacekeeper นะ
เนี่ยเจอลูกสองละ
I found a mastiff here.
เฮ้ย สวย
ซองของดี พี่วิธีการยิงมาสตีฟนะ ทำงี้คลิกขวาคลิกขวาก่อนแล้วยิงคลิกแบบเล็งยิงอะเล็งยิงแบบสลับอะสลับ
อ๋อ
ครับคือแบบเล็งยิงแล้วก็ปล่อยอะ ยิงปล่อยปึ้งปึ้ง
มันยิงไอ้ตรงตึกสองอันนั้นน่ะเราเข้าวงเดียวา
ใช่ถึงสองอันเหรอพี่ว่าตรงนี้นะ
Fancy a stroll this way?
จะแจมปะล่ะ
Just need a wee pick-me-up.
พี่ว่า
I've got eyes on one of them over there.
พี่ว่าเล่นเลยดีกว่าตรงนี้ หิว
Adding an extra pair of eyes.
หิวอ่ะ
หิวแต้มอะ
เช็คมาดิ
มันยิงกันเสร็จแล้วอะ ไหนวะ
เช็คมาดิเดี๋ยวผมเล่นให้
เฮ้ย
Enemy spotted over there.
มาละ ผมมาแล้วพี่
เอาดิเอามาเอาเลยเอาเลยมาเลยมาเลย มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
There. Initializing EMP. Backing out of my drone.
เอา
I'm good to go.
เอามี คนยิงโดนพี่ล้ม
My drone has been destroyed.
มีคนยิงโดนพี่คว่ำมีฮีทชิวใช่ไหม เอาเลยเอาเลยตีเลยตีเลย
แป๊บแป๊บแป๊บผมหาอยู่เนี่ย
หา position ดีๆ
Firing!
เกาะแตกตัวหนึ่ง
ฮีทชิวเว้ย
มีฮิตชิวไหมมีฮิตชิวไหม
ไม่มี ล้มหนึ่งตัว
Reloading.
อ่า เดี๋ยววงนะ
I down.
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งละล้มหนึ่งละล้มหนึ่งละ แล้วพี่
มันเอาฮิตชิวมันเอาฮิตชิว เกาะจะแตกละ
Throwing grenade. Throwing arc.
แตกหนึ่งตัว
Reloading. The all-seeing eye. Making them reboot.
Reloading. Enemy hit.
ล้มหมด
All those bad boys.
ไม่ตายหมดว่ะพี่เอา ว่ะ
Hold on.
ยัง
หมดแล้ว
มีอีก
เหรอ
น็อกน็อกน็อก น็อก
Pay attention to your map. The next ring is not close.
หน้าผมน็อกตัวนึง
ไม่วิงแมนว่ะ ขอเลย ล้มเหรอ
Deploying heat shield.
ก่อแตก
One of them's right here.
ตาย
สวยพี่
끝장냈다.
ขอปั๊มยาหน่อย
Last one.
You've got fighting. Need a wee rejuvenation.
หาฮิคิวดิหาฮิคิว shotgun bolt
Shotgun bolt here.
พี่เจอ
Level 3.
แล้ว โอ้ยตรงนี้ของอิ่มมากอะ เฮ้ย142 damage โอเคอันนี้อีก 200 นะ
Evo shield here. Level 3. Deploying heat shield. Give me a second. Fixing up.
เอากระตุก เอาละ
I'm fine.
เข้าวงอะนะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ของผมอิ่มแล้วเนี่ย
เออเอาฮีชิวมาดิเพื่อน
The ring is close. 60 seconds left. I'm recalling my drone.
เข้าวงไงวะเนี่ย โหพี่ เดินโคตรไกล
Give me a second. Fixing up.
เดินโคตรไกลแม่งเอ้ย
Recharging my shields.
โอ้โหเปิดอันติวิ่ง
Recharging my shield.
Eyes sharp. The ring's near and closing in 30.
Give me a second. Fixing up.
เราอิ่มแล้วตอนนี้เฮ้ยพี่เหลืออีก5 squad left ว่ะ
ผมบวก78แล้วตอนนี้
ที่บวก108 kill leader ด้วยน่าจะไปค่า kill leader ด้วยคนได้คิวคูณ15น่ะ
I'm fine. Just fixing up.
10 seconds. The ring is close.
ผมมี200 damage จะอัพเป็นเกาะแดงละ
142เกาะแดง
Yeah, the ring's catching up to us.
เราไปไหนอะพี่โอ้เดินไปตรงไหน เอาจริงแล้วครับเออไปทะเออไปกับพี่ เฮ้ยตรงไหนอะอ๋อทำได้ ตรงนั้นละ
ยังไม่มีใครมารูทเลย
มันมีคนตามหลังเรามานะตรงนั้น มันมีนะ
Dears, eyes to the skies.
พี่
มีแล้วก็เก็บมันดิแค่นั้นเอง
มันมี อ๋อเราเก็บตี้ใหญ่แล้วนะเราเก็บตี้เล็กๆได้
ไอ้พวกนี้มันแบบตีแบบกีกี้อ่ะที่เหลือ
แต่ตีกีกี้เนี่ยมันเลือด มันเลือดเต็มของเต็มหมดเลยทุกอย่างนะ
เราก็เต็มดูดิ
Extended light mag here. Level 3.
นี่ไงเอาแล้วไงกีกี้
เอาแล้ว
Spotted a wee hooligan.
เฮ้ยพี่
กีกี้กีกี้อยู่นอกวงกีกี้อยู่นอกวง
นึง
Putting an eye in the sky.
พี่เอาหัว
There's an Egypt. Pulling the trigger.
ไปทางพี่แล้วตัวนึง
Logged off my drone.
Back yourself.
กีกี้ล้ม
Yeah, I put one down.
ไป
ตรงนู้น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 ใช่พี่เฮ้ยห้ามทำลายเสา ประสานนะ
Patching into my eye in the sky.
ห้ามทำลายเสา ประสานเด็ดขาด
I'll let you know what I see.
เอ้ย
Enemy over there!
มีกีกี้อื่นยิงมา อ้าวกีกี้นี่ตายหมดละ อ๋อยังไม่ตายเหลือตัว เดียวตัวเดียว
One of them over there!
ตัวเดียวเลยเร็ววันนั้นตัวเดียวเลย
เฮ้ยแปลมันดิแปลมันดิแปลมัน ดิ
I'm recalling my drone.
มันจะมีตี้อื่นมานะ
เฮ้ยเรเวนแนน ตาย
ตาย
Whole enemy scope.
มันมีตี้อื่นยิงมาสไนด้วย เอาละ
Shields recharging.
เฮ้ยอีก32 damage ขึ้นเกาะ อันนี้อีก140
Evo shield here. Level 3.
เปลี่ยนมาล่ะ
อะไรผมกอดทองแล้ว
ใช่กรอบทองเหรอ
เออ
มันอยู่ไหนวะ เอาแล้วเกาะแดง
Hold on. Shield's recharging.
เฮ้ยอยู่ด้านบน
Fire.
พี่เอาเลยไหมใส่เลยไหมเฮ้ย
เอาดิ
เอ๊ะ
I think we could all use a bit.
ไปปั๊มขอบแป๊บ
เอาดิ
I'm back. Logged off my drone. Hold on.
เอาดิ
อุ้ยเหี้ยมันเยอะจังอะ
คาเคโนจิโนจิสึ
Shields recharging.
หาตัว
เฮ้ยมันมีต้องโอ้โหกี่คนวะน่ะ
Sharp.
อ๋อมันเป็นดีคอยปะ
ดีคอย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
จะน็อกจะน็อกจะน็อก น็อกสอง
เฮ้ยหมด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 
อุ้ย สอง squad สอง squad สอง
All the squad has dropped for good.
squad เฮ้ยมีตัวหนึ่งใช้ Kraber พี่มี Kraber แล้วพี่ใช้ Kraber พี่ขอเกาะพี่ใช้เกาะทองหน่อยถ้าจะ Kraber อะเกาะแดงนะอันนี้เกาะแดงนะแดงเลยนะ
Level 5. Incoming.
เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าวงเนื้อ
มีคนมา
เฮ้ย ใครมันจะคริปโตอ่ะ
คิด ตัวคนอื่นคิดตัวคนอื่น
My drone has been destroyed.
พี่ตอนนี้พี่เกาะทองเหมือนกันโอ้โหเชี่ยละ โอ้แย่ละ
Recharging my shield.
เฮ้ยหน้าผม
I see one.
ก่อแตก น็อกหนึ่ง
น้องหนึ่งเหรอเฮ้ยชนะปะเนี่ย ถามจริง
ก่อแตกอีกตัว
พี่มี Kraber ไม่ต้องห่วง Kraber เหรอ
Hands up. Recharging my shield.
เฮ้ยเกือบนิ่งนะเกือบนิ่งนะ
Taking a wee bit of damage.
Got one right here.
อ๋อพี่ผมติดไฟผมติดอยู่ในไฟ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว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 เท่านั้น
เจอละ
ตาย สวย
สวย
yes ตอนนี้สิ
แชมป์ easy กี่คิวไม่รู้
อุตส่าห์ได้ Kraber
ง่ายเกิน